สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับซันนะครับ Navadety Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมก็จากคลิปที่แล้วที่เกี่ยวกับราคาอีหยังวะจากแบรนด์ BVLGARI ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างได้รับความ สนใจระดับหนึ่งนะหมายถึงว่า ในช่องของผมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆหลังจากที่ผมทำคลิปนั้นไปอ่ะผมก็รู้สึกว่ายังมีอีกหลายๆชิ้นนะที่ลืมที่จะพูดให้ฟังเพราะปกติเวลาทำคลิปก็คือแบบพูดสดแบบช็อตเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็น part 2แล้วกันนะครับผมเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วราคากำลังจะขึ้นวันที่1นี้เนาะก็เผื่อคน ที่สนใจแบรนด์นี้อยู่แล้วก็อาจจะต้องมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ สำหรับชิ้นแรกนะครับผมในคลิปนี้ก็คือตัวกำไลงูตัวนี้เนาะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ใช่ fine jewelry เนาะแต่มันเป็นแฟชั่นจิวเวลรี่ซึ่งราคาค่อนข้างดีมากๆเลยเพราะว่า หน้าตาน้องอะมันดูแพงใช่ปะก็ ตัวนี้ตัวสายครับผมจะทำมาจากหนังจริงๆมันมีหลายสีนะแต่ว่าตัวนี้คือแนะนำให้เพื่อนซื้อสีเขียวมาเนาะแล้วก็มีหัวงูอยู่2อันซึ่งเข้าใจว่าหัวงูน่าจะทำมาจากตัว enamel แล้วราคาก็ดีมากเลยครับประมาณ 13,000 บาท แล้วก็ได้ลุคที่แบบ ดูมีความ grand ดูมีความดีว่าดูมีความนางพญาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่ช็อปก็จะที่เคยเห็นนะสีสวยๆก็สีดำก็สวยแล้วก็ใส่ได้เรื่อยๆเรียบๆเนาะสีทองก็สวย ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ราคาดีมากๆแล้วก็จริงๆมันมีหลายเวอร์ชันนะอันนี้มันเป็นเวอร์ชันแบบกำไลหนังอ่อนคือเหมือนใส่ลวดเข้าไปแล้วก็จะมีแบบกำไลแบบที่มันเป็นพันสองทบก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ไปลองดูที่ช็อปกันเนาะ ส่วนชิ้นต่อไปก็เป็นงูอีกแล้วแต่คราวนี้เป็นงูตัวแพงละกัน ก็จริงๆอันนี้เคยทำคลิปแยกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นตัว Serpenti Viper Bracelet ใน Rose Gold จริงๆตัวนี้ล่าสุดหลังเขาเพิ่งออกในส่วนของ Yellow Gold ออกมาแต่ว่าส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวนะรู้สึกว่าสี Yellow Gold ของ BVLGARI ไม่สวยมันดูแบบชงฉาดนิดนึงแต่ว่าบ้านเนี้ยทำ Rose Gold ค่อนข้างสวยมากๆเลยก็คือสีมีความ subtle มีความแบบใส่ได้กับทุกสีผิวอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่บ้าน Cartier ทำ Yellow Gold ได้สวยคลาสสิกแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ Pink Gold จากบ้านเขาเท่าไหร่เนาะก็แต่ว่าตัว Yellow Gold เนี่ยจะเข้ามาเดือน March เพราะฉะนั้นจะเข้ามาพร้อมราคาใหม่เลย ซึ่งตัวนี้เป็นชิ้นที่ขึ้นราคาค่อนข้างโหดร้ายพอสมควรเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ย as of ปัจจุบันจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ราคาน้องจะอยู่ที่ 9,800 ตัวนี้คุ้มมากเพราะว่าจะได้เนื้อทองประมาณ 21-22 กรัม ส่วนตัวเพชรอ่ะ 47 สตางค์หมายถึงว่า total carat weight เนาะแล้วก็ตรงหัวมันอะได้เพชรที่ค่อนข้างแบบเป็นจริงเป็นจังมากๆ คือได้เม็ดใหญ่ ไม่ใช่แบบเพฟเม็ดเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย เวลาใส่ก็จะมีความแบบ statement มีความอลังการ แล้วก็เป็น motif ของงูที่เป็นแบบ Serpenti Viper จะเป็นลูกเกล็ดงูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคาใหม่อ่ะประมาณ 270,000 ซึ่งเอาจริงๆ ราคาใหม่เนี่ยส่วนตัวผมว่าเป็นราคาที่เหมาะสม เพราะว่าครั้งแรกที่เห็นน้องอ่ะผมเข้าใจว่าน้องน่าจะราคาประมาณนี้ พอเห็นว่าประมาณ 230,000 240,000 ก็แบบแอบตกใจ แต่ว่าเหมือนเป็นราคาแนะนำออกมาแค่ประมาณ 2-3 เดือนแล้วก็ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นใครสนใจตัวนี้อยากให้ไปลองดู แล้วก็มันเป็นกำไลอ่อนเนาะกำไลดึงๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะค่อนข้างมีความ flexible ในการใส่ระดับหนึ่ง ถือว่าเป็นตัวที่ใส่แล้วสวยมากๆ แล้วก็ราคาถือว่าดี เพราะว่าเราได้เพชรที่เยอะ แล้วก็ราคาเนี่ย พอๆกับตัว Jewels and Glue ตัวใหญ่ที่เป็นตะปูของบ้าน Cartier ซึ่งตัวเนี้ยมันได้เพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเนาะแล้วก็ชิ้นถัดไปอันเนี้ยเป็นแหวนจากคอลเลกชัน B01 อีกแล้วเนาะแต่ว่าที่เคยทำคลิปในส่วนของแหวน B01 ไปอะเราพูดถึงแต่ตัวที่เป็นทองล้วนใช่ปะซึ่งตัวหนึ่งชั้นน่ะถ้าเป็นสีแบบ Yellow Gold กับ Pink Gold ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาท ก็คือ 39,000 ปัจจุบันนะ เดี๋ยวมันจะราคาขึ้น ถ้าเป็น 2 ชั้นก็จะขึ้นเป็น 60,000 ต้น แล้วก็ 60,000 ปลายที่เป็น 3 ชั้นตามลำดับ แต่ตัวที่เป็นเซรามิกตัวนี้ความหนาจะประมาณตัว 2 ชั้น ซึ่งพอมันเป็นเซรามิกเนี่ยราคาย่อมลงมาค่อนข้างเยอะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 48,000 บาท แล้วก็เป็นการ pair ที่ค่อนข้างสวย เพราะว่ามัน pair อยู่กับตัว pink gold แล้วก็เป็นเซรามิกสีดำแล้วก็มีสีขาวด้วย ซึ่งตัวนี้เหมือนเป็นการ add สีสันให้กับนิ้วมือที่ดีมากๆเลย แต่ว่าเหมือนก็มีคนพูดแหละว่าแบบตัวเซรามิกเนี้ยมันมีโอกาสแตก คือข้อดีของเซรามิกก่อนไม่มีทางเป็นรอยเนาะ ก็ไม่เป็นรอยแต่แตกเลย แต่ด้วยความที่มันไม่ได้หนาขนาดนั้นอะคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นก็คือถ้ามันหนามากๆตกมีโอกาสแตก แต่ว่าตัวนี้ตัว 48,000อะตัวชั้นเซรามิกมันไม่ได้หนาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอะมันก็อาจจะแตกยากระดับหนึ่ง แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่เคยทำแหวนตกเหมือนกันนะ ตั้งแต่ใส่แหวนมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ว่าจะถอดหรืออะไรเงี้ย เพราะว่าต่อให้แหวนราคาแค่หมื่นเดียว เราก็ต้องระวังอยู่ดีเพราะมันเป็นของมีราคาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นของราคา 4-5 หมื่นก็น่าจะถอดในที่นิ่มๆอะเนาะแต่ว่าถ้าคน concern ก็อาจจะต้อง skip ไป แต่ว่าถ้าชอบสีชอบอะไรเงี้ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างดีสมเหตุสมผลใส่ได้เรื่อยๆ คือมันก็จะแบบเงาของมันตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นแหวนอีกแล้ว ตัวนี้แอบค้นพบในเว็บไซต์ คือแบบจริงๆอ่ะเคยเห็นน้องนอนอยู่ในตู้ นานแล้วแหละ แต่รู้สึกว่าน้องดีไซน์อลังการมากนะครับผมก็เป็นแหวนจากคอลเลกชันของ Divas Dream ซึ่งตัวนี้จะมีตัว gemstone อยู่ 3 สี คือตัวที่เป็นเพชรหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ตัวที่เป็นผมจำชื่อไม่ได้ เป็นสีชมพู ซึ่งอันนี้ gemstone ค่อนข้างใหญ่และหน้าตาประมาณนี้ แต่ว่าตัวที่จะพูดถึงคือตัวนี้เป็น green tourmaline เนาะก็จะเป็นอัญมณีสีเขียว ซึ่งตัวนี้ เห็นครั้งแรกอะ่ะ ก่อนที่จะเห็นราคาเห็นน้องในตู้นะเดาว่า300,000เพราะแหวนมันดูอลังการมาก แบบมากเวอร์ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราไปแอบดูนี้แบบเฮ้ยมันประมาณแบบ 3-4 พันปอนด์ก็แอบคูณดูน่าจะประมาณ130,000 140,000แบบใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปขอพี่เขาดูสรุปราคาช็อปตอนนี้อยู่ที่ประมาณ148,000มั้งครับก่อนถ้าขึ้นก็อาจจะแบบ150,000นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นแหวนที่มีความ statement มีความอลังการ แล้วก็ มีความโฉงฉางในความอิตาเลียนเนาะแต่ว่าเป็นแหวนที่ค่อนข้างใส่ง่าย แล้วก็ใส่ได้แบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนไปลองเพราะว่าเพชรเขาสวยมากๆเลย อย่างที่เห็นในวิดีโอที่แนบไปข้างๆเนาะแบบ ดูดีแล้วก็อลังการมากๆส่วนตัวรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่มีทุนทรัพย์แล้ว แต่ก็รู้สึกว่าเป็นตัวที่เห็นแล้วก็ตกใจว่าเขาก็ทำมาได้เนาะราคาประมาณนี้ แล้วก็ จุดสังเกตของตัวนี้ก็คือว่าตัว Green Tourmaline นะครับ แต่ละชิ้นน่ะจะเขียวไม่เท่ากัน คืออาจจะเป็นเขียวแบบเขียวอ่อนไปเลย เขียวแบบ Green Leaf หรือว่าอาจจะเป็นเขียว Emerald Green เลยก็มี ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่ช็อปแล้วก็ ดูว่าแบบชอบวงไหนมาก วงไหนน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีความเขียวที่เป็นคนละโทนกัน จะไม่เหมือนเพชรที่แบบว่ามีความวิงพอๆกันหมดอะไรอย่างเงี้ย ตัวเพชรจริงๆก็ราคาประมาณ 300,000กว่าบาท อันนี้ก็แบบพูดถึงเฉยๆ แต่ว่าถ้าเชียร์ให้ไปดูอยากให้ไปดูตัวสีเขียวมากกว่านะครับผม ก็วันนี้มาป้ายยากันสั้นๆใน part 2เนาะ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ